I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you?
ยอมเลยอ่ะบ้าช้างแค่
ตอนตอนนี้เราชนะแล้วครับ
ช้างเดือดอ่ะ
<laughs> ชนะแล้วครับ
ครั้งแรกนะเนี่ย
เล่นมาสามสี่ตาเมื่อกี้ชนะ
ระเบิดเซิร์ฟ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ
เอาอย่า
<laughs>
ทำไมเอา นี่มันสิบเจ็ดนาทีแล้วไม่ต้องละ
เฮ้ย มาดิเฮ้ยไอพิซเนอร์อะ
เย็นดิ มาแล้วเนี่ยเรื่องสิบเอ็ดแล้วในโหดโหดแล้ว
อื้อหือ
เฮ้ย ดึกมาแล้วครับ
ผ่านคีป
ด้วยความแม่น
แม่งโยนคีปด้วยเมื่อกี้
ด้วยความแม่นของเขานะฮะไป
อุ้ยจะตายจะตาย อย่าบังไอเอ็ม
เร็ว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 
skill เลยเฮ้ยอย่าไปรอร้านเลย
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
จริง จะตายเอาเนี่ย
ไป
ไป ไป
ป้อมเลยป้อมเลยป้อมเลย
ป้อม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 
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
One of your structures is under attack. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เฮ้ย
เอาแม่หิวพี่แดงหิวพี่แดง
เดี๋ยวเล่นมัน
The Hellborn have destroyed a Legion
มาเนียนเนียนล่างว่ะ
เฮ้ยปล่อยมันปล่อยมันโง่ไปเพื่อน
tower.
ยาวเลยยาวเลยก็ได้ยาวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมาซ้อนได้เอง
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
อุ้ยในป่าในป่าคืออะไร
นี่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 
ในป่าคืออะไร
ไปไหน
พี่เดย์เกมนี้รู้สึกว่าเขาจะออกของผิดหน่อย
One of your structures is under attack.
ไป เนี่ยไอ้
เฮ้ยเย็น
ระวัง
<laughs> พี่กูแต่คนวะ
โดเรมอน เดินบังกูทำไมเนี่ยฮะ ไปโดนด้วยนะไม้กัดกัดกัดได้ไหม เน่ง
ใจเย็นเย็นเพิ่งจะเกิดมา นั่นไง
A royal thrashing.
I love you fashion
ป้องกันสิ่งก่อสร้างนี้
One of your structures is under attack.
เกสู้ป้อมเราไม่ไหวเว้ย เราต้องไปพร้อมนังเคนมาสเตอร์เว้ยใช่ปะวะ
One of your structures is under attack.
น่ากิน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 
ไหลปั๊ม เลยชอบไหลปั๊ม
หิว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 อะไรมาแล้วอ่ะ
เยอะนะ นั่นแหละสองตัว
Bone of your bones, flesh of your flesh.
เฮ้ยบนซักเกอร์ไม่เอาไม่ไหว
สอนบนเลย
Do your bidding.
อ้าวทำไงเนี่ย
จะหนีเหรอ
ต้องร้อง
I will do your bidding.
อ้าวทำไมเป็นไม่เดินอ่ะ
Yes,
ตอนนี้ตำรวจล้อมไว้หมดแล้วครับ หยุด
I will do your bidding.
ไปก็ได้จังหวะเนี้ย
ยืนกินเบียร์
เออ
เฮ้ยมันจะตายแล้ว มันไหม
ไม้ ไม่โดน
รู้แล้ว
One of your structures is under attack.
เนี่ย แน่นอนเอา เฮ้ย มันอยู่นี่นี่หว่า
โอ้ยไม่ตายเลย แย่แย่แย่
ป้อมเลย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  ป้อมเลย แท็กไม่ไหวว่ะ
ใครแท้งดีล่ะ
เออ
นี่ให้ตัวนี้แท้งเออ
โอ้โหมีประโยชน์ตอนนี้ มอนสเตอร์ไม่เนียนเลยว่ะข้างบน
อี เพื่อนตี อย่าห่วงคิวอย่าห่วงคิว
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
กลับ กลับเด็กบ้านไหม
One of your structures is under attack.
ใครมีวัด
เออเฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ย วิ่งเร็วกันเหลือเกิน
หนึ่งคนหรือจะสู้สี่
มันใส่เลือดแล้ว กลับบ้านแล้วด้วย รู้ดีว่ะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เฮลบอลทาวเวอร์
ป้อมบนเดือดมา
อะไรวะ ไอ้ป้อมมันดิปะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เราต้องดันแบบไม่มีทิศทางเว้ย เฮ้ยจะแตกแล้วจะแตกแล้ว
ยืนดูยืนดู
ว้าว
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
อะไรตามมาไม่รู้
มันไปอยู่ตรงนี้แล้วมั้งเนี่ยดูจากทรงอะ
ระวัง
ไหว
โหแมปมืดพอดีเลย วินวอล์กหมด
เอ้ยตอนนี้เรารู้สึกว่าเรายืนอยู่สี่คน
เฮ้ยโซชาร์จโซชาร์จ
กิ๊บอยู่ไหน ไหนโซชาร์จ
เกมเมื่อกี้
ที่ เฮ้ยซาลมอน
แมปแมปนี้มีโซด้วยเหรอ
<laughs>
เปิดเลยเดี๋ยวอันติให้
ไปเว้ยพี่เอ็มสั่งแล้วเว้ย ลูกพี่สั่งแล้วเว้ย
ลุยดิ
ไอ้
แงว
The Hellborn have destroyed a Legion
เอ้ยอย่าบังอย่าบังเลนอย่าบังเลนวิ่ง
จะไปไหน จะไปไหนมึงจะไปไหน
กัดยับกัดยับ
ดึงมาดึงมา
จะไปไหนจ้า
โดนลากมันลากมัน
มึงจะหนีรอดเหรอฮะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เอาแม่งเลยเออเออเออ
เออเลือดเลือด
Royal thrashing.
เลือดเลือด
เรื่องเรื่อง
มันตายทั้งทีมอ่ะโคตรหน้าดันยาวอ่ะนะ
เออเนี่ยขึ้นบาแหลกแม่งได้เลยเนี่ยจริงๆอ่ะ
One of your structures is under attack.
เอาดียาวเลย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ไปเว้ยเว้ยเว้ยต่อต่อ ไปขอดูกัน
ตบตบตบไปชิดนะ
เอา
เดี๋ยวจะกลับเป๊ปเป๊ปเกิด
กลัวอะไรตัวเดียวมันจะสู้สี่คนนะเป็นไปไม่ได้หรอก
ระวัง
มันเกิดหมดแล้วจ้ะสองสามแล้วด้วย
เป็นไปได้ไงก็บอกแล้วว่าให้กลับบ้าน
ระวัง
กลับเลย
เฮ้ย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 
ระวัง
ช่วยเขาหน่อยดิ
ทิ้งเลยทิ้งเลยอย่าไปช่วยช่วยก็ตายหมด
Absolutely spiffy.
นกนี่ก็บินทั้งวันเนี่ย ไอ้แบบว่าดูในป่าดิแถวป้อมเราอะเกาขวาเนี่ย เห็นเห็นแสงเลย
ขวาขวาป้อมไหนอะ
ป้อมเราอะ
ป้อมสองเหรอ
ป้อมหนึ่งเราเลยอะป้อมไฟอะ เขาขวาในป่า
นิ่งนิ่ง
เฮ้ยออกของผิด
มันคืออะไรวะมันคืออะไรวะ
มันคือของอะไรก็ไม่รู้ว่ากลมๆอะ พันห้า
พันห้าด้วยนะพันห้าเลยอ่ะ
อืม แล้วตอนนี้นะฮะเซเลมอนเราหาของไม่เจอ ของเซเลมอนอยู่ตรงนี้นะ เฮ
เฮ้ยไงห้มาไอ้ไอ้ไอ้
ย อุตส่าห์เป็น sniper อยู่ในป่าตั้งนาน โอ้โหดงทีน
ช่วยด้วยช่วยด้ว
นี่ ดงทีนดงทีนแม่งเจอดงดงทีนเราบ้าง
อืมสแม็กดาวน์ไว้อีกแล้ว
ไอ้ยป้อมล่างเลย
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ล่างเลยอย่าไปกลัว หยอง อัลมอนบอก เออของผมหายไปไหนอ่ะ
เอาละครับเมื่อตอนผมตายนะผมจะเป็นกรรมการให้นะฮะ ขอหาย
ระวัง
อ๋อไอฟัน
ดันล่างสิคะดันล่างค่ะดัน
ไอฟันห้าเจ็ดห้าไออินอินใช่ไหม
ไปยืนไม่มีใครตีคลิปเลย
อืม
มันมันตีอะไรในป่าอ่ะ
ของหาย
ป้อมเนี่ยป้อมเนี่ย
อือหือ
ระวังนะไม่ ไปแค่สามตัวไม่ไหว
One of your structures is under attack.
บอกมันไปเลยนายน่าสงสารเลย
รอดิรอรอไอ้แบงค์กับไอ้ไมค์มาก่อน
น่าสงสารที่หายเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้อมป้อมป้อม
ไม่มีใครเอาไม่มีใครมาเลยอ่ะ
บินนกบินไปแล้วพี่หมาย
โอ้ว้าว
เฮ้ยมาออ
นี่ไง เฮ้ยนางขึ้นมาเร็ว
รอของนกแป๊บนึง
เฮ้ยอะไรวะ
เอ้ยรอรอแฟนโซเนอร์ได้เรียนตีก่อนก็ได้มั้ง ไม่ใช่แฟนโซเนอร์ดิแฟนมอน
ไม่เอาไม่รอ
เรียกชื่อตัวเอง ไปเลยเอาของก่อนไหม
ไม่เอาไม่เอา
หมดสดเลยอะ
มาเลยมาเลย
รู้สึกมีคนยืนมึนอยู่นะครับตอนนี้
อ้าว
จังหวะนี้นะครับ
ยังไม่หาคลิป
สี่คนนะครับ ผมว่าสี่คนนี้น่าจะแพ้นะ มีคนยืนมึนอยู่เลย
มันมาแล้วเมื่อมันรู้แล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยสี่คนแพ้เนี่ย
หลับแล้วมั้งน่ะน่ะน่ะอยู่นั่นน่ะหลับแล้ว
เฮ้ยดันบนไปเบอร์เกอร์กูเอาอีกแล้ว
อะไรวะ แล้วซึกที่ของก็โปะหมายผ่าน เฮ้ยยิงทำไรเฮ้ย
One of your structures is under attack.
โอ้ยหลบไม่ทัน
กลับเลยนั่นไงโอ้
เฮ้ยอื้อหือ
มาช้า
เฮ้ยอันติมาแล้วอันติมาแล้ว
ทำไรอ่ะ
ตายหมด พอแล้วไปเถอะ
บอกแล้วสี่คน
เรียบร้อย
One of your structures is under attack.
ตาย
<laughs> หนูตัวนังฟึ้งอากาศเลยเว้ย
สี่คนเนี่ยเมื่อกี้สี่คน
อืม รองเท้าธรรมดาจะสู้รองเท้าแว่นนะ
สึกนะครับเราจะมาสี่คนอีกแล้วนะครับตอนนี้
อยู่ไหนวะ
ไปไหนละ
อือหื
ว้าไปแล้วมันว้าไปแล้ว
อ
โอ้ย
ถ้าดึงโดนเมื่อกี้นะไม่ได้กลับหรอก
มาเหอะมาเหอะ อย่าแพ้เหมือนเมื่อกี้ ไปฉีกไปไหนเข้าในไปไหน
ถูกขนาดปล่อยพิษเลือดจะตายเอาอะยังไม่ตัวยังไม่แข็งเลยอะ เฮ้ย กองกำลังคีบลงมาจากไหนวะ
แท้งอุ้ยมันมาอีกแล้วอุ้ย
โอ้โห
ยิบมาแล้ว
โอ้ยเขาหลังอื้อเลยอ่ะ
โจมตี
อืม
โดนแน่อะ เอาไงเอาไงเอาไงคะ
เอาข้างหน้ากันดีกว่ามั้งเนี่ย
ตีก็
อื้อหือไม่โดนเฮียน
ป้อม
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ที่มันดันเราเหมือนกันมาเอาขึ้นมาแหลงมาเลย แล้วกัน
One of your structures is under attack.
เฮ้ยมาดิมาดิเฮ้ยมาดิ
พ่อแต่แม่ไม่ตาย เนี่ยมาสี่คนนะคนเดียวไงสี่คนบอกแล้ว
แลกไปเลย
เนี่ยมุมเนี่ย
The Legion have destroyed a Hellborn have destroyed a Legion tower.
มันเพิ่งเอาป้อมมาแตกเลยตีป้อมก่อนนะ
One of your structures is under attack.
เฮ้ย แหลกดิมาแหลกดิเฮ้ย
นี่ไงอันนี้ไง
A Hellborn barracks has been destroyed.
นี่ไง
A Legion barracks has been destroyed.
นะ
A Legion barracks has been
เฮ้ย อื้อหื
เฮ้ยเอา
อ
destroyed.
แล้วตัด
เอาเร็วเร็วเลยแทงให้อยู่แทงให้อยู่
เฮ้ยมาตัวเดียวกันอ่ะ
อืมเอ้ย นี่
Absolutely spiffy.
ดันเลยดันเลยดันเลยซื้อซื้อวาร์ปด้วยนะ ดันเลย
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เฮ้ยดันเลยมา
โอ้หนึ่งนาทีเอาไหวอยู่ไปดีป่ะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
การบ้านคนเลย
กันบ้านนะแต่เดินมาเฮ้ยมึงไม่มาดันนะเร็ว
ยังไงวิ่งมาแล้ว
ไปเลยกูเพิ่งไปออกของ
เป็นช้าแต่ละคน เฮ้ยกันบ้านคนนึง ไม่ก็ซื้อวาร์ปอะสองอย่าง
เอาให้สักฝ่าย
เฮ้ย
มันมันต้องมีคนกันบ้านคนหนึ่งไง
เนี่ยไม่กลับไปกันบ้านอ่ะ บอกดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยกลับไปกันบ้านตาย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 
คนเรื่องเลยอ่ะ เลย
มากันหมดเลยเหรอตายแล้วอย่างเงี้ย ดียังพกพกวาร์ปไว้สัตว์ นี่แล้วเหรอ
โอ้ยเฮียพีเดแม่งตัวหินเลยสัส แทงแบบสุดชีวิต นี่นี่นี่ Berserker Berserker ปะวะ Berserker เอ็ม ตาย
A royal thrashing.
แบงค์ซื้อเกิดเลย
ดีนะซื้อไอ้นี่แล้ว
ซื้อเกิดแม่งเลยดีกว่า
ดีนะซื้อรถก่อนแล้ว
เป็นห่วงบ้าน
ไม่มีทางซื้อเกินเลย
วิ่งไปไหนเอ้าไม่โดนเฟลอีกแล้ว
<laughs>
ใจเย็นไม่มาใจเย็น อุ้ย
ต้องเอาประเด็นก่อนเอาประเด็นยิงฟรี
อืมรอรอก่อนไม่มารอก่อนประเด็นมันออกของโง่ไอ้เหี้ย
ระวัง
จริงๆว่าเดนมันน่าจะเกิดมากกว่านี้นะถ้าดูมันออกของอะไรอะ
มันเล่นไม่เป็นหรือเปล่า
ถ้ามันเป็นเราแพ้นานแล้ว
เนาะไปว่างั้น
จริงๆ ได้ถ้ามันเป็นอ่ะถ้ามันออกของเป็นเราแพ้นานแล้ว
ถ้ามันออกเล่นเป็นมันจะออกอันนี้ก่อนเว้ย
มา ได้
อะไรวะ
นูโตนก่อนเลย
รถก่อนแล้วค่ะ
นูโตนก่อนนะ
อย่างแรก อืม
อะไร
เอาเลยเนี่ยเดี๋ยวไปไปไปตันให้ไปตันให้ไปมา
ไม่ได้เหี้ยเผื่อไปตั้งไกล ล้อมเลยล้อมล้อม
เอ้ย มาแล้วนะครับจังหวะนี้ เอ้ยดูถึงเอ้ย แล้วแล้ว
อะไรมึงช้ากูกูก็ช้ามึงเหมือนกันน่ะ พีเดเอาต่อเลยโอ้โห ดงทีน
โอ้โหอะไรเนี่ย
เฮ้ยเดินไปแบงค์ทำไมวะ
อะไรอะไรกัน ฟ้าตรงนี้
นี่ไปเอา
นี่นี่ตัวนี่ก็โต๊ะ
ว่าทำไมทำไมปล่อยพิษมันเลือดมันลด
บ้าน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 
ระวัง
เอาเอาเดินไปเดินไป
เร็วจังเลย
บ้านบ้านบ้าน
เออแบบ
ไปเอาบ้านมาเลย
นึกว่าปล่อยพิษแม่งโคตรแรงเลย
มาเลย
<laughs> ที่ไหนได้อันติเอ็ม
เฮ้ยแม่งตุ๋ยเว้ย
One of your structures is under attack.
เออ แทงไปเลย
ไม่มีซื้อเกิดด้วยอ่ะ ปล่อยมันไม่เป็นไรเอาบ้านมาก่อนนะ
เฮ้ย เอาเลยเอาเลย
เราต้องกลับมาเดินบ้านอยู่แล้วอ่ะ
สามคน
เข้าไปออกแม่งเลยแบบมันไฟแม่งเลย
เออนั่นแหละไอ้ที่บอลเดนตายหมดปัญหาแล้ว
เอาบาแหลกก็ได้นะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
มาหลังเลย
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เอาฝั่งเดียวกัน
คนเดียวเดี๋ยวจะสู้สามคนมันจะ
One of your structures is under attack. Have destroyed a Hellborn tower. A Legion barracks has been destroyed.
เอาอันนี้แตกเลย
เออ
เฮ้ยไม่ไม่ไหววะ อืมแทงมาสุดชีวิตแล้วอย่างเงี้ย ไงก็ไม่ไหวอะไงก็กลับบ้านไม่ได้ละ
เอาบนต่อเลย
เออบนต่อเลย
ได้ป้อมประชิดก็เหมือนได้ป้อมสองป้อมเนี่ย
เบอร์เกอร์เรานี่จากตัวแทงนี่แม่งเล่นเป็นตัวหลอยเละหมดเลย
เบอร์เกอร์ ที่มัน โง่ๆหลายคนเลยนะเว้ย
อืม
ดูเบอร์เซอร์เกอร์เอาของเดี๋ยวดูเรื่องสองอันนี้อ่ะ
นี่ค่ะคือมันโง่แล้ว
พีพีเดเหมือนจะเป็นแต่ก็ไม่เกิด
แม่ตะกี้เราออกกันไม่ครบไงไปกันสี่อะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ย เราไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจป้อมมัน เดี๋ยวค่อยวับกลับได้ กันไหวอยู่เพื่อนเรากันไหวอยู่
ไหวอ่ะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ดูเรื่องรถดิ
A Hellborn
เอาสามทาง
เออดันยาวไปเลย
has been destroyed. A Legion barracks has been
เอ็นเลยก็ได้
ไม่ไหวอะเด็กสอง
destroyed.
คน
Has been destroyed.
ทีมมันอาจจะเอ็นแล้วอ่ะ
ให้กลับยัง ให้กลับ
เราได้เราเราได้เปรียบ
A Legion barracks has been destroyed.
เราได้เหลือป้อมบน
มาลงตีนให้อยู่เลยตอนเนี้ย ยังดูเดือดนะเกมนี้นี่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 
เอาไอ้สัตว์
ต่อเลยต่อเลยเออ
มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ
ต่อไปเอ็นเลยเนี่ย ตายไปไปยังไงก็ตาย ติดแตก เอ็นเลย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 ครับ
One of your structures is under attack. A royal thrashing.
หมดทีม
เฮ้ยดูคลิปดูคลิปเอ้ยทำลายบ้านมันลูก
<laughs> กดคุมกดกดคุมไม่คลิปตีได้ไหมเนี่ย
แล้วเบ็ดถึงมาซื้อเกิด ไม่ไหวแล้วเลยเด็ก
คลิปมันสู้คลิปเราไม่ได้หรอกคลิปมันเป็นค้อนธรรมดาเว้ยคลิปเรามันเป็นค้อนแบบมีหนามด้วย
เจ๋งอยู่
ตีดีหัวแตกเลย เฮ้ย
บาแหลกบ้านมันโล่งไอ้เหี้ยเหมือนสนามฟุตบอลเลยสัส
ดูบ้านเราเดี๋ยว
เหลือเหลือบาแหลก
เย็นเย็นเหลือบนบ้านเราเหลือบน ไปเลยก็ได้มั้งบวกที่บ้านแม่ง
ทีนี้ก็เหลือมันเหลือเหลือบนเราอ่ะเออ
ออไปกลางเลย
ไปเลยไป
เดี๋ยว
ไปเลยไปเลยไปเลย เอ็นเลยไป
จะดันคลิป
อันติมายังไงเอ็ม ได้ได้แล้วด้วยว่า
มาแล้ว
เซเนอร์เซเนอร์
เออเอาของเลย
เพื่อความชัวร์ไป
ให้ใครเก็บอ่ะ
ไปช่องว่าง เดี๋ยวแทงสามตัวช่วยเราของครับ
ขนาดแทงก็ได้
มันมีกูอยู่คนเดียว นี่ขนาดแทงเนี่ย เดือนเรื่องที่ไหน
มันต้องยืนแบบเดโวอย่างงี้เว้ย ใครเก็บอ่ะ
Has been slain.
ไปช่องว่างเก็บเลย
บอกเลยเนี่ยตรงกลางบอกเลยมาแล้ว
ไปเลยไป
โอ้
ไปไหนแล้ว
ย
ไปเลยมาเร็วมาเร็ว
โอ้โหคลิปแม่ง
ไปเลยเรามีคลองเรา
เอิม
เฮ้ยมันไปล่างว่ะ
พกวาร์ปกันอันหนึ่งอ่ะ
บาร์เกอร์
เฮ้ยมันเด็บบ้านแล้วเนี่ย
เฮ้ย เนี่ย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  มีวาร์ปกันไหมล่ะ
One of your structures is under attack.
ถ้ามีวาร์ปกันก็ดีอ่ะ
ไม่มี
Poor Blighters.
เออไม่ได้ซื้อมาเลยวะ
The Legion have
ใช่
ไม่ไหวลองตัวเดียว
destroyed a Hellborn tower.
เดี๋ยวเดียวไม่ไหวหรอกเรามีวาร์ปอยู่ไหวไหม อะไรของมึงเนี่ยกดการป้อมเพื่ออะไรวะ
A Legion barracks has been destroyed.
คิดจะหนีรองเท้าไปแล้ว เออเอเลยเอเลย ป้อมนี้ดิป้อมนี้ดิ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
เรียกว่าเดินแถบ เพื่อความรวดเร็วนะครับใบไหล
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เงา เฮ้ยทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้วเราอ่ะ ละเน่ง ต้องมาต่อยทีเดียวไอ้ไม้
เอ็นเลยเกมนี้ ปิดบัญชีกันสักที
Royal Hellborn have destroyed a Legion tower.
ไอ้มันซื้อเกิดเลย ไป ตายแล้วซื้อเกิดมาตายแล้ว
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ให้คลิปเราว่าเอ้ยตีตีไปเลยตีไปเลยเดี๋ยวให้คลิปช่วย
อ้าว
เอ้ยดูลูกน้อง
ตายเลย
เอ้ยเอ้ยจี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 ไม่ได้แล้ว
เราดูลูกน้องเราเว้ย ดูลูกน้องเอ้ย
A royal thrashing.
เฮ้ยมันจะมาดันแล้วมันจะมาดันแล้ว
ไม่วิ่งอย่างเดียวเลย
นี่
ซื้อเลยใครมีซื้อเลย
เออซื้อเถอะ
ซื้อเกินหมดแล้ว
เดี๋ยวสิ
ไอ้ดูพีเดโดนคลิปดิ
มันไม่มา
พีเดจะตายแล้วจะตายแล้ว เดี๋ยวดูเจอชุดหน้าพีเดนะ ร้อง
อ้อมมาเดี๋ยว
ชาโดเบดก็ชาโดเบดอะ
อืม
ดูชาโดเบดดิ เอ้ยชาโดเบด เป็นไรอ่ะ
ไอ้คลิปคลิปเราคลิปเรา
เออ คลิปเรานี่ตัวอย่างบึกครับ
ซื้อซื้อเกิดมาวิ่งวนไปวนมากัน เอ้ย
นิ่งชาโดเบด
พลาด วิ่งมาช้าบอกเลยออกรองเท้าแว้น
อืม
อ่า
Can't touch this.
มันอยู่ไหนดีเดย์
เกมนี้รู้สึกแบบยากมากเลยนะเกมเนี้ย
มันสูสีเลย
เกือบชั่วโมงแล้วอ่ะดูดิ
เออ
ดูป้อมมันดูป้อมเลย
ดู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 เป๊ปโดนโดนสกิปตี
สองตัวสองตัว ทั้งสองตัวนะ
มามาอีกกองกำลัง <laughs> พี่เดพี่เดทำไงครับพี่เดก็จะต่อก้อนนะ
เอ้ยตัวเดียวตัวเดียว
Not one of your better ideas.
วอร์เดนครับ ถ้าวอร์เดนกับเบอร์เซอร์เกอร์แม่ง เล่นเป็นนะ
ตายนานแล้ว
สกอร์เราลดแล้วเนี่ย
ไปเรื่อยไหมเร็วมาเลยมาเลย ไอเอ็ม อยู่วะ
เด้
อ้าว
เอ็ม
ไม่อยู่เยอะไปขี้
ขี่เนี่ย ไม้ซับให้หมด
ตีป้อมตีป้อมตีป้อม
ตีคีให้ตีไป
เอ็มมาเลยเอ็มมาเลย
โหดูคลิปมัน
โอ้คลิปเราอย่างเยอะ
คลิปไม่งอย่างน่า
ไป
ปล่อย
กลัว
แล้วเกม
ไหน
ปล่อย
ชนะที่ป้อมครับ
Unicorn Stampede!
โอเค เจอต่อคลิปหน้า